ใส่อันไหนอันนี้ อันไหนอะก็ไม่มาเข้าเฟรมด้วยใครจะไปรู้อะ
เอ้า
ก็ไม่ตกปลาไม่เป็นนะ ก็ใส่อันไหนอะก็บอกดิคะโอ้ยชักขึ้นชักขึ้นสวัสดีค่ะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง mintmintchannel แล้วนะคะแต่วันนี้ไม่ได้พบกับมินที่ทะเลนะคะแต่วันนี้มาพบกับมินในช่วงใหม่นะคะเป็นช่วง มิ้นมิ้นรีวิวนั่นเอง วันนี้มินได้สั่งเป็นถุงใส่รอกนะคะกันกระแทกเพราะว่าแบบบางทีอ่ะมันกระแทกเนี้ยมันจะเป็นรอยนะคะรอกเราก็ไม่ใช่ตัวหนึ่งแบบถูกๆใช่ไหมทุกคนเราก็ต้องป้องกันกันนิดนึงแต่วันนี้มินจะมาแกะกล่องให้ดูเลยว่ามินสั่งแบบไหนมาบ้างนะคะแล้วเวลาใส่เข้าไปกับคันอ่ะมันจะโอเคไหมก็ไม่เคยใช้นะครั้งแรกเหมือนกันเราจะมาแกะไปพร้อมๆกันเลยนะทุกคน เขาห่อมาให้ดีอยู่นะการกระแทกอย่างดี นี่นะคะมินสั่งมาทั้งหมด4แบบ นี่เดี๋ยวเราจะมาลองแกะดูกันนะคะ นี่อันแรกก็เลย ไซส์เล็กนะคะอันนี้มันจะเป็น spin ไซส์เล็กอันนี้มันจะใส่ตั้งแต่เบอร์500จนถึง 4,000 นะคะเบอร์500จนถึง 4,000 ใส่อันนี้ใส่อันนี้ใช่ไหม
ใช่แล้ว โปรมินมั่วครับ
ใส่อันไหนอันนี้ อันไหนอะก็ไม่มาเข้าเฟรมด้วยใครจะไปรู้อะ
เอ้า
ก็ไม่ตกปลาไม่เป็นนะ
ใส่อันนี้หรือเปล่ามันอันเล็กอ่ะ
ใส่อันไหนอันนี้
ใส่ได้เปล่าลองดูอ่ะ
ก็ใส่อันไหนอะก็บอกดิคะ
เขาก็ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้ยชักขึ้นชักขึ้นใส่ยังไงวะเนี่ย
เออก็มันดูดิใส่อันไหนได้อ่ะแต่เขาคิดว่ามันน่าจะใส่อันนี้มากกว่าไงคือมันอันเล็กอ่ะ
ใส่อันไหนอันนี้หรอ
แต่หยดน้ำเนี่ย
อะไรหยดน้ำมันคืออันนี้หรอก
ใช่หรือเปล่า
อันนี้มันเป็นอันเล็กเว้ย
แล้วหยดน้ำคืออันไหน
กลมเนี่ย สปินเล็กอันนี้คือสปินเล็กจ้ะสปินก็คืออันนี้ไม่ใช่หรอ ฮะ
อืม
แล้วใส่ยังไงวะ <laughs> ทุกคน ใส่ไม่เป็น
อารามินสร้างอันนี้ไม่กี่อันเนี่ยอันใหญ่อะมีอะไรบ้าง
เดี๋ยวลองดูอันใหญ่ก่อนละกันอันใหญ่น่าจะง่ายกว่า อันนี้เบอร์อันกลางหรือว่าขาเราต้องหมุนเข้ามาข้างใน
อืม
มันจะอยู่แบบนี้เปล่า
น่าอยู่ข้างนอกอะไรอย่างนั้นแหละแต่ทั้งหมุนขาขยับดีๆเอออย่างนั้นแหละ น่าจะประมาณนั้น อันนี้ก็ปิดอ้อมคันมาพอดีอืม
นี่ไง เป็นไงทุกคนรีวิวของมินนี่สุดยอดไม่เหมือนใครนะคะ รีวิวของแต่แบบมั่วๆนะ
มั่วด้วยครับ
<laughs> นิ้มใส่ได้แล้วอันนึงเดี๋ยวมิ้นใส่อีกอันนึงให้ดู ก็ไม่เคยใช้อ่ะ เนี่ยมันจะมีให้เราแกะแบบนี้ เนี่ยเป็นตีนตุ๊กแกหมดเลยเนี่ย เราแกะออกมาแล้วเราก็ เอาอันเนี้ยหันเข้าไปอย่างนี้ แล้วเราก็เอาเข้ามาอย่างนี้ ปึ๊บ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  แล้วก็ แป๊บหนึ่งนะ เราต้องพับอันนี้เข้ามาก่อน พับอันนี้เข้ามา แล้วก็ตามด้วยอันนี้ นี่ ก็นี้ ปึ๊บแล้วตรงนี้เราใส่คันยาวๆใช่ไหมแล้วเราก็เอานี้ลงมาปิด นี่ ยอดแต่เนี้ยมันเล็กไปเนี่ยมันจะใส่ได้หรอ
อันนี้เขาว่ามันต้องเป็นหยดน้ำแน่นอน
ฮะ มันทรงแบบมันเล็กอะมันน่าจะใส่อันเนี้ยไม่ได้แล้วแหละ ดูดิ มันเล็กไป
ผมมินน่าจะรีวิวผิดครับอันนี้
อันเนี้ยมันไม่ได้บอกไงว่ามันคืออันไหนมันบอกว่าใส่เป็นรอกสปินหยดน้ำ แล้วก็รอกเบส นั่นแหละ ส่วนอันเนี้ย คือหยดน้ำ
หยดน้ำอีก
เอ้ยไม่ใช่อันเนี้ยหยดน้ำ
เอออันนี้หยดน้ำ
ใช่ไหม อันเนี้ยหยดน้ำทุกคน
โอ้ใส่สปริงไม่ได้แล้ว
เพราะว่าดูดิ อันเนี้ยสปินอะมันจะมีแบบเนี้ยให้ดึงออกมา
อืม
เนี่ย แล้วก็อันเนี้ยเป็นหยดน้ำหยดน้ำมันมีเบอร์เดียวมันเล็กเล็กอันเนี้ย
อืม
แล้วอันนี้ เบอร์ ที่มิ้นสั่งมาอันเนี้ยเบอร์เล็กแต่เบอร์เล็กมันก็ใหญ่เหมือนกันนะ มันก็สามารถใส่เขาบอกว่าใส่ได้ตั้งแต่เบอร์500จนถึงเบอร์2,000นะคะรอกอ่ะส่วนอันเนี้ย อันกลางใส่ได้ตั้งแต่2,000จนถึง6,000มินว่าสั่งแค่อันเล็กอ่ะ ก็น่าจะใส่อันนี้ได้อ่ะเดี๋ยวมินลองแกะให้ดูนะ
ลอง
แล้วสามารถเอาอันเนี้ยไปใส่กับอันนี้ได้เลยอันนี้เบอร์4,000เป็นสตาร์ดิก4,000ส่วนอันเนี้ยเป็นแวนฟอร์ดนะคะแวนฟอร์ดเบอร์2,500ใช่ไหม ใช่ เนี่ยมันใส่ได้เว้ย
อันนี้เบอร์3,000เราไปเปลี่ยนมาแล้ว
อ๋ออันนี้เบอร์3อันนี้เบอร์3,000นะคะเป็นแวนฟอร์ดเบอร์3,000
นี่เบอร์3,000ด้วยมันบอกว่าใส่ได้แค่2,000
ใช่ มันใส่ได้เว้ยทุกคนมันบอกแต่ว่าเขาบอกว่าใส่ได้แค่2,000มันใส่ถ้าใส่เก็บอะมันว่าใส่ได้นะแต่ว่าถ้าเกิดใส่คู่กับคันอะมันว่ามันน่าจะล้างนิดนึงอะ
Okay.
เพราะว่าช่วงระยะตรงเนี้ยมันไม่พอไงไม่พอให้ถือคันไง นั่นแหละ ก็ถ้าอยากใส่คู่กับคันนะคะก็ต้องเป็นไซส์กลาง ของอันนี้ใส่เข้าไปแล้วก็จะ ใส่คันเข้าไปมันก็จะหิ้วๆแบบเนี้ยตรงเนี้ย
Okay.
เดี๋ยวมิ้นลองใส่เบอร์4,000ให้ดูนะคะเป็นขนาดกลางนะ ขนาดกลางใส่ของเบอร์4,000ใส่เหมือนเดิมเลย หันรอกขานี้ออกไปข้างนอก แล้วก็เอาตรงกลางพับเข้ามา นี้แล้วก็ติด อันนี้รอกเบอร์ 4,000 นะคะสตาร์ดิก ใส่ได้ นี่ แล้วก็มีช่องใส่คันตรงนี้ด้วย อันนี้ใส่รอกเบอร์ 2,000 ถึง 6,000 นะคะไซส์กลาง เดี๋ยวมิ้นจะลองใส่ในคันให้ดูนะว่าเวลาใส่แล้วมันเป็นยังไง นี่เราก็หันขานี่นะคะออกไปข้างนอกเหมือนเดิมเลย นี้ ฟึบ แต่ขาเนี้ยเราต้องหมุนให้มันไปอยู่ข้างหลังนี้นะแบบให้ได้ทรงนี้นะคะแล้วเราก็ใส่เข้าไป
Okay.
นี่ได้อย่างนี้แล้วแล้วเราก็เอาอันเนี้ยนะคะพับเข้าไปตรงนี้เลย นี่แค่นี้เอง แค่นี้นะคะรอกเราก็จะไม่โดนรอยกระแทกแล้วมันก็จะไม่เป็นรอย เพราะว่าเวลามิ้นแบบว่าเอาวางไว้บนเรือใช่ป่ะมิ้นก็จะวางไว้อย่างเงี้ยแล้วตรงไอ้ตรงเนี้ยไอ้รอกอ่ะมันก็จะขูดขูดขูดกับเรือ บางทีมันก็จะเป็นรอย ก็เลยสั่งมาลองใช้นะคะนี่ทุกคนใครที่ชอบนะคะสามารถไปหาซื้อกันได้นะคะมันจะมีขายอยู่ใน Shopee ทุกคนให้ search คำว่าถุงใส่รอกนะคะหรือกระเป๋าใส่รอกนะคะ ก็จะมีให้เลือกหลายแบบมากทุกคนลองไปหาดูกันนะ ส่วนอันเนี้ยที่มิ้นสั่งมามันเป็นหยดน้ำเบอร์คือมันมีให้เลือกแค่ไซส์เดียวเลยเนี้ย มันเล็กมาก อันนี้ไม่รู้ใส่เบอร์อะไรได้
ถ้าหยดน้ำได้ไง
อ๋อ นี่ไงใส่อันนี้ไง นี่ไงเราก็มีรอกนี่หว่า นี่ไงก็ใส่อย่างนี้ไงใช่ไหม
Yes.
จึ๊บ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 
พอดีไหม
นี่ไง นี่ไงนี่ไง ใช้ได้ทุกอันเลยทุกคนสรุปแล้วเราใช้ได้ทุกอันนะคะ ไม่มีอันไหนที่ซื้อมาผิดพลาดนะทุกคน
ไหนลองใส่อาคารนี้ได้เปล่า
ไหนลองสิ
อ่ะลอง
เอาตัวนี้ใช่ไหมสตาร์ดิก
ไม่ใช่อันนี้เราหยดน้ำ
อ๋อลอกหยดน้ำ
ลอกสปินเราลองไปแล้วไงได้ไง
เดี๋ยวเราจะลองลอกหยดน้ำให้ นี่
อันนี้เป็นหยดน้ำ
เบอร์ 100อันนี้เป็นหยดน้ำเบอร์100นะทุกคน
เบอร์100
นี่ ลองใส่กับคัน ใส่ได้เหรอวะ เพราะว่าทรงมันไม่ได้อะมันไม่ได้อะอันเนี้ย หรือว่าได้วะไม่ได้อะ
อาจจะได้ค่อยใส่ดีๆมันจะได้ นี่ไงเข้านี้ไปเนี่ย นี่ไงเห็นไหม ก็หุ้มพอดีไงป้องกันนี่ไง
มันก็จะลางๆนิดนึงอะ
Okay.
เนี่ย มันก็จะเป็นแบบลางๆนิดนึง แต่มันก็ได้อยู่แหละกันกระแทกได้อยู่แหละ สรุปนะคะใช้ได้หมดเลย <laughs> รีวิวแบบมั่วๆสไตล์มิ้นๆนะคะทุกคน ก็ไม่ค่อยรู้ว่ามันเพิ่งจะตกหมึกเอง ไม่ค่อยรู้เลยว่าอันไหนคืออันไหน ทุกคนคะเดี๋ยวเรามาสรุปให้อีกรอบหนึ่งนะคะสรุปว่าอันนี้สองอันนี้นะคะจะเป็นเบอร์กลางนะเป็นเบอร์กลางที่มิ้นสั่งมานะคะ จะใส่รอกเบอร์ตั้งแต่ 2,000 จนถึง 6,000 นะคะส่วนอันนี้จะเป็นเบอร์เล็ก เบอร์เล็กก็จะใส่รอกตั้งแต่500จนถึง 4,000 นะคะส่วนอันนี้จะเป็นรอกหยดน้ำนะ สำหรับใส่รอกหยดน้ำนะคะ นี่ ถุงนะคะมันจะมีความนิ่มนะคะสำหรับการกระแทกโดยเฉพาะเลย ใครชอบนะคะสามารถไปหาดูได้นะคะใน Shopee ได้เลยนะคะราคาแค่หลักร้อยนะคะ มีตั้งแต่100อันนี้น่าจะ100นะคะ100อันนี้ใบเล็ก120นะคะส่วนนี้140อันนี้จะเป็นไซส์กลาง140 บาท อันนี้เป็นไซส์เล็กนะคะไซส์เล็ก120โอเคทุกคนใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ช่องมิ้นด้วยนะ วันนี้มันไปแล้วนะคะรีวิวแบบมั่วๆ <laughs> ไว้เจอกันคลิปใหม่คลิปหน้านะคะไม่รู้ว่ามิ้นจะมารีวิวอะไรนะฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะวันนี้มิ้นไปแล้วบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ ฮิว บ๊ายบายแล้วไงปิดกล้องให้หน่อยดิปิดกล้องให้หน่อย
อ้าวไม่ได้อัดอ่ะ
ปิดกล้องให้หน่อย
ไม่ได้อัดอ่ะ